สวัสดีครับพี่น้อง ญาติธรรมบ้านสังแปนครับผมทุกๆคน อยู่ไกลอยู่ไกลก็ขอสวัสดีครับมื้อนี้ ญาติธรรมเฮาก็เตรียมตัวครับเพิ่นกำลังจักสานกระตาครับตาใส่สอยดาว บ้านสังแปนเฮานี่แหละครับพี่น้อง ตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร เพิ่นได้มี นี่คือความสามัคคีครับพี่น้อง นี่ แม่ใหญ่ผู้สูงอายุเพิ่นครับเพิ่นนั่งเฮ็ดเพิ่นก็ เฮ็ดเอาบุญครับเพิ่นว่าเฮ็ดลงไปวัดเท่านี้ล่ะ ไป ใส่ กิจกรรมสอยดาวให้ลูกให้หลานได้ม่วนครับ บุญบ้านเฮา ฉลองศาลา วันที่สิบสองครับ วันที่สิบสามบุญพระเวทต่อครับ สิบสามนี่สิมีเคียมเคียงครบงัน อ่ามีกลางเว้นเพิ่นว่ามีหมอลำซิ่งครับผม กลางคืนก็เป็นย้อนยุค ประมาณนี้ครับมาแต่ทางไกลครับย้อนยุค เขตทางอุดรหมดละพี่นะประมาณนี้ครับ ก็ เพิ่นก็จัดต้อนรับ ลูกหลาน ทั้งต่างจังหวัดมา พักครับมาบ้าน วันสงกรานต์ครับผม ให้ได้ม่วนซื่นประมาณนี้ครับนี่ พี่น้องก็เบิ่งนำกันครับผม <laughs> นี่คือกระตา อย่างจักสานเพิ่นครับเพิ่นกำลังเริ่มต้น นี่ครับ มีแม่ใหญ่เติง หรือว่าแม่ใหญ่บุญเลี้ยงแสนโคตร เออ <laughs> เออแม่ใหญ่บุญแม่ใหญ่บุญ น้ำเดือดด้วยเนาะ เออน้ำเดือดครับคุณแม่บุญก็น้ำเดือด แม่ใหญ่ค่ำก็แสนโคตร แสนโคตรบุษกรก็แสนโคตรครับ นี่แม่ใหญ่อ่อนอีกผู้หนึ่งครับเพิ่นก็กำลังเฮ็ดซอยกันครับฝึกเฮ็ดบ่เป็นเพิ่นก็ฝึก แม่ใหญ่อ่อนก็ค้ำขาด ประมาณนี้ครับ ก็เริ่มต้นก็บ่ทันละหลายแล้วครับมีประมาณ สี่ห้าคนนี่แหละครับเพิ่นมาซอยกัน ซอยเฮ็ดซอยทำให้ความศึกษาบอกกันเฮ็ดก็เป็นครับเป็นเป็นไปนำกัน นี่คือวิถีชีวิตของบ้านสังแป้น
บ้านข่อยคักเด้อเด็กน้อยหาเฮ็ดเขาก็ได้เบิ่งเด้อ
อืม ตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
มาเด้อ มาเด้อค่ะเด้อไผอยากเป็น
<laughs> อ่าอ่า
มาหัดอยู่บ้านสังแป้นเด้อค่ะ
เออเชิญชวนเพิ่นบ้านไกลบ้านไกล
มาเฮ็ดเอาบุญนำกันเด้อค่ะผู้ใดเฮ็ด
เออ เออคุณแม่บุษกรว่าขอเชิญ บ่เป็นก็มาเรียนมาเบิ่ง
ผู้ใดว่างก็มาเฮ็ดซอยจ้าสอยดาวเอาบุญ
ครับประมาณนี้
เฮ็ดซอยแม่เติงแหน่
นี่ครับ เพิ่นก็
เฮ็ดบ่เป็นก็มาเฮียน
ร่วมอกร่วมใจกันครับ
เฮ็ดบ่เป็นก็มาเรียนก็ได้แม่ยายคำสอนให้อยู่
เออ ประมาณนี้แม่ยายคำเป็นครูเป็นหัวหน้า ตะครูครับเพิ่นเป็นทุกอย่าง ติบข้าวอิหยังทุกอย่างเราเป็นสานหวิงก็เป็น
สามแผล
อ่าสานแหเป็นเบิดเรา
บ่เอาบ่เอาเป็นอาชีพที่โต
เออ เฮ็ดไอ้
อย่าง ทอผ้าก็ได้ ยินนัดได้ หน้าผ้าถุงบ่
เออหลายๆอย่างครับเพิ่นเฮ็ดเป็น
ทอผ้าถุงบ่ผ้าถุงก็ซัก
อืมผ้าถุงก็ตำเป็นทอเป็น แม่ใหญ่บุญเลี้ยงแม่ใหญ่ อืมคำเราเฮ็ดเออได้เบิดครับ
เป็นบัดสากกระเบือยันเรือรบ
เออ <laughs> นาน สากกระเบียยันเรือรบเพิ่นว่า
แม่ใหญ่คำกับแม่ใหญ่ตึงนี่
ครับ ฝ่ายทางพุ่นก็แม่น พ่อใหญ่อุดรครับ กำลังซ่อม ไอ้เพิ่นสิกั้นไก่ครับไก่น้อยไก่หยังเข้าหลังบ้านเพิ่นเพิ่นกำลังเฮ็ดป๊อกป๊อกป๊อก ก็ตามวัยสูงอายุครับ
ให้มันอัน
เฮ็ดไปเล่นไป
ได้รอบหน้า
สูงอายุบ่ค่อยอยากอยู่เด้อยากทำงาน
แม่นบ่
เออ
เวลาเวลาเกิดการ
นี่แหละครับก็เบิ่งนำกันไปดนๆครับยาวๆเลยมื้อนี้
เอานี่บอกได้บอก
นี่คือทีม ญาติธรรม สายบุญครับนี่คือว่าสายบุญ มาฮอดตัวบุญมา <laughs> แม่บุญก็มา <laughs> นี่คือสายบุญแท้ๆครับผม
นี่แล้ว
อ่าผมก็สิไปเบิ่งนำเพิ่นก่อน
จอดทางนี้ล่ะ ลูกเดินทาง
เอาไล่นี่คือบ่คือหมู่
อืม
บ่
อันนี้
ได้ล่ะ
เอา
โอ้
เข้าไปบ่เป็นทางนี้
นี่ลายเดียว
กลับขึ้นเติงกลับขึ้น
มันซ้ายมันขวา เออมันมาซ้ายมาขวา
กลับขึ้นเฮ้ย
มันไปทางเดียวมันมันจอดทางนี้แล้วมัน
<laughs> เออเอา
จอดทางไหนก็ไป
เออเอาเอา
เฮ็ดเด้อบักหลา
อืม
ผู้เฮ็ดกระท่อมก็เฮ็ดเด้อ
อืม
มันสิได้เฮ็ดไปหาพาลูกพาเมียอยู่เด้อ
อืม ไม่ก็ตามมาไว้หลายอยู่ดอก แต่ว่าสร้างก็สิพาเพิ่นเนี่ย ครับก็เตรียมความพร้อม เออบุญบ้านสังแป้นตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินครับผม
เฮ็ดลกไก่เฮ็ด
จังหวัดสกลนคร
ลกฟืน เฮ็ดห่านฟืน
เออหลังจาก
ห่านฟืนห่านไก่พร้อมนั่นล่ะ
พักจาก
แต่มันสิดึงไปทางใดเอาไปทางขวาเด้อนี่
ศาลตานี่ก็สิได้ เตรียมตัวเดินทางไปสกลนครครับผมมื้อนี้ ไปสวดมนต์พุ่นครับ <laughs> ไปร่วมบนสวดมนต์ วัด
อาจารย์
งานทาซึ่งซุ่ม
มาสิไปไม่บ่ถามหมู่
<laughs> มัน มันวิ่นหัว <laughs> ครับต้องถามกันตั้งแต่มันเผลอเผลอ
สวดมนต์เย็น
เป็นโรคสโตรกมันอยากลืมหน้าลืมหลัง <laughs> เข้าเดียวแป๊บไปเลยเด้
สวดมนต์เย็นสิบห้าค่ำของเดือน
บ่ได้ผ่านเอ้ยนอนอยู่นี่แหละ
อืม
วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำของเดือน เชิญชวนด้วยค่ะสวดมนต์เย็นสิบห้าค่ำ
นั่งหมอนอน
ห้าค่ำของเดือนหาดเชิงชุ่มค่ะ ส่วนกิจกรรม
ร่วมกิจกรรมเพิ่นครับผม อืม
หลวงพ่อมันสิบ่มีจักรตานี่บอกข่อยว่าเพิ่นให้ปาน
เบอร์เบอร์โบบาจะกตาเยอะ
อันเพิ่นละว่า
อืม
ก็สิบ่ใครก็มือลิงอยู่บ่มือลิงมันบ่ร่วงกล้วยกวางตัวว่าซั่นคิดว่า
เออบ่ใคร ดีเบิดผู้อย่างครับดีเบิดผู้อย่างบ่มีการไข้
อันอันอันตะกร้าเขาเจ้าได้หอยศอกเลย <laughs> ตะกร้าเขาเจ้าได้แบก
มีลิงอะไรเดียว ดีเบิดดีเบิด
ดีเบิดส่วนขึ้นงานแล้วว่าซั่น
ขอให้มีความสามัคคี
เฮ็ดไร่กับอะไรมันสิลุก
อืมรอเป็นหยัง ไปแจมไป
เอาไว้มันเสียไปต้อง ได้
อืม
สิบุกไปสา
ลูกผู้เฮ็ดเนี่ยสิผู้เดียว
มันนานแล้วดิ
ผู้เดียวมันสิผู้เดียวแต่ผู้เดียวเฮ็ด
<laughs> อืม อ่าหลายก็บ่เป็นหยังบ่ต้องบ่บ่ปาก
อันง่ายๆมันได้หลาย
โอ้ เอามาดูแล้วมาสายดูแล้วบุษกรมาสาย
เอาเดี๋ยวตั้งเป็นให้เราอยู่เขาตั้งบ่ปี
ว่า
แล้วก็กบหนีมาให้
ทางนั้นเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะบัดนี้เนาะ โอ้สิได้ไปเบิ่งเลย
ๆพวกเพื่อนทั้งนั้น
เย้อ้าวเว้ย
เท่านั้นสิหาเถียงหน้าหน่อยพาลูกพาเมียอยู่ตัวต่อไป
เป็นจั่งซั้นเนาะบัดเนาะ เออ โอ้เป็นจั่งซั้นตัว เออลูกชายหลานชายเพิ่นกำลัง
เอาตัวต่อมัน
เออกำลังเฮ็ดหยังเนาะสิไปถามมึงกันเด้อบัดนี้เด้อพี่น้อง
เรียนก็ไม่ดู
<laughs> เฮ็ดอีหยังเนาะฝ่ายนี่เนาะบัดนี้โอ้เฮ็ดเป็นคอก คอกไว้ใส่ฟืนบ่นี่เออคอกฟืนครับนี่คือ วิถีชาวบ้าน บ้านสังแปนครับผม หาทำ คอก มุงไว้ กันฝนกันนี่แหละครับกันน้ำมันเปียก คอกฟืนคอกฟืนมายังบ่แล้วเสร็จครับกำลังกำลังทำหลานกำลังเฮ็ด เออนั่นเด้นั่นเด้อ่า ประมาณนี้ครับ <laughs>
ไปบ่อยเขาบ่อยู่ ม่วนเนี่ย ตายมันตัวผู้หรือตัวแม่ อันนี้นี่ก็ตัวผู้ เอาไปเลี้ยงเนี่ยไปตัวอยู่นี่
อย่ามาอุ้มกูสิว่าเด้เนาะ
พอแล้ว ตายคนละขั้น ตายเนี่ย
ครับประมาณนี้ ก็เบิ่งกันไปยาวๆเพิ่นกำลังจักสานครับ กำลังจักสานครับพี่น้อง
หาปีเข้าใจ
ติบข้าวเพิ่นก็มีหลายแบบครับ ลายงามครับลายงามอยู่ โอเคเลยครับ
ปล่อยมัน
นี่
แม่ระบ่นี่
อะไรแล้วท่านหัวมา
น้อยๆเพิ่นก็เฮ็ดเป็นนี่น้อยๆพี่น้อง เออน้อยๆสานเป็น
เหยียบแล้วเราบอกคุณยายร้อน
จักว่าเบิ่งดอก
ซุมื้อนี้เพิ่นก็ขึ้นแล้วล่ะครับแต่ยังบ่ใส่ห่วง
แต่อันเสือก
โอ้ย
ห่วงห้อยให้บ่ทันมีครับยังบ่มี
เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่
เพิ่นขึ้นไว้ขึ้นไว้ไปก่อนครับ
มาไปเพ่ง
เออตัวนี้ขึ้นห่วงแล้ว ห่วงแล้วตัวนี้
ก็แก้ออก
ก็บ่ดึงให้เฮาได้เดียว
ถือว่า ได้แล้วครับ
ดึงอยู่ได้ล่ะ
นี่เวลาเนี่ย ก็บ่ดึงง่วงให้เฮาได้เดียวนี่
ดึงลงอยู่
ปากมันแหม
ดึงเรื่องนั้นเด้อดึงปากมันลงลง
ปากมันน่ะแล้วดึง
นี่เหล็กน้อยๆครับ ผู้รู้เพิ่นว่าเฮ็ดหยังเฮ็ดเฮ็ดอีหยังเหล็กอันนี้ เออ
นั่นเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดอัน
นี่ไหม
อเล็กซี่เอามาอันจัดซอยเอามาเป็นแฮนเล็บ
โอ้แท่นเล็บเพิ่นว่านั่นความฉลาดของเพิ่นแท่นเล็บว่าซั่นเล็บบ่มี
เอาแฮนเล็บมือ แฮนเล็บมันมันเล็บหลุดเบิดหุ่นแล้วเล็บหุ่นเบิดแล้ว
เออเออเอาเอาเอานี่ผมก็บ่รู้ผมก็เลยถามครับ
เฮ็ดแล้วเหรอแม่นบ่คำ
เออจัด
อันนี้ถ้าบ่ทันได้แล้วเราไปกระจัดให้แม่ก็ลงไปทำไม
อืม เออเพิ่นจัดลงเพิ่น
จักเสียบบ่บัด
โอ้
เออเออ
เสียบลง
ยแม่อ่อน
ฮะ
เจ้าก็บ่พาให้ข่อยเนาะ
ไม่ไงผู้สูงอายุครับเพิ่นก็ยัง
เอาก็พาอยู่นั่นดิ
พาแล้วพาอันเดียวบ่พาอัน
ความคิดมีปัญญา
จังว่ามันนึ่งผู้รู้อยู่
ประมาณนี้ครับ
เอ้ามันบ่ซื่อซะบ่อย่างนี้
มันบ่พาอันเครื่องอันพากับพาอันแสงก็มีอันบ่พาก็มี เพิ่นบอกกิน
เอามาเบิดโลดเพลง
เอามาโลดมาตักเอามาตัก
เอาลงมาเบิดเอาลงมาเบิด
เอามาเอามาเอามา
ล่างนี่
โอ้ยโอ้ยตายบ่บาดนี้เกิน
มาเฮ็ดซอยกัน
คือโคตรโลดขึ้นอยู่
อืมพูดโลดก็เอาที่เลือดมา ดึงมันมาใหม่
มันบ่พอกันนั่นมันใส่ก่อนเด้
ขึ้นเนี่ยอาจารย์จอว่าโอ้มาค่ายกมาสามมาสี่มื้อนี่มัน ค่ายกหลาย
เพิ่นไป เพิ่นนั่งรถไประยองเพิ่น
ก็
คิดง้ออิหยัง
สิเอาอีหยังล่ะสารนี่เติม
โอ้ไก่เนาะ
จักง่วงเพิ่นไปอิหยังบุ
เอาสีเหลืองสีสาร เอา
ตั้งใจยังไง
เล่าว่าเราวินรถแต่นั่งจากบ้านเรามาบ้านเราเรายังวินรถ
เอาสีอัน บ่บ่เอาอันนั้นใส่แน่ ไล่อันเขียวนั่น
คิดง้อเพิ่นว่าเพิ่นว่า
อันอันนี้
บ่ไล่เขียว ไล่ดอกไม้เขียวนะ
สีนี่ก็งามนี่มันมันม่วนตาดี
เสียบปากได้วันนี้จะคัด
ก็มันจะคัดลงไปเวลาคัดจะดึงน้ำลงไว้
สีนี่ก็งามครับ นี่คือวิถี ชาวบ้าน
แก้วเบิดบ่
บ้านสังแปนครับซอยกัน มีความสามัคคีครับ ตั้งไว้ตั้งใจไว้ เอานั่งนั่ง
เอา สีไว้
เดี๋ยวถึงเวลาสามโมงไปแต่งตัว ไปวัดพระธาตุเชิงชุมสกลนครครับไปร่วมกันสวดมนต์
เออมันจะมันไล่เขียวอยู่บ่
วันพระวันเพ็ญครับสิบห้าครับ
เอาใส่มันมันแก้ออก
เดือนก็ขึ้น แรมหนึ่งครับเดือนครับผม
เออ เอาสีใส่
แรมหนึ่งค่ำวันที่สิบหกโอ้
ฝ่าบ่
สีแล้วได้บ่
มือดีอีกสิบหก
ว่าเอาสี
วันดีมือดีวันที่สิบหก
แล้วก็เอาสีนี่
สีนั้นก็เอา
ใช่อีกบ่บัดนี้
ไล่มันสิสารเป็นบ่ละผู้สาร
มันอีกตัวหนึงบ่ได้จังได๋คือถึง
ที่ตรงในสารต้องเอาทั้งนี้
ไป ไปได้อันหนึ่งมา
ตัวใด
เอาทั้งโบขึ้นเด้อ
เมื่อวาน บ่ได้วันที่คือปลูกขุนน้ำบอกขุนมดถามคนที่ถามไป ว่า ว่าไปนะ
เอามันมันต้องแต่ใส่กลางนี่เลย
ดึง ดึงมา
บ่จะเอาคนจะเอาตัว้นี้ใส่
โอ พูดน่ะ
เอาตัวไล่ใส่
เออจะไว้ตัวสาร
พูดน่ะอะไรเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นเตรียมมาพุ่น
เรื่องลงเส้นมามัน
เออตัวคัดไว้ตัวคัดไว้แล้วเฮ็ดย่อไว้ตัวจังสิหลงบ่หลง
เออผู้ใดมี ใจศรัทธาก็ มารวมบริจาคเพิ่นครับ คนละสิบละห้าไปซื้อเทื่อละกิโลสองกิโลมา ประมาณนี้ครับชาวบ้านบ้านเฮาเพิ่นก็ให้มาครับเรื่อยๆเออเพิ่น
แม่นอยู่บ่บ่แม่นตัวคัดไว้นี่บ่
พี่น้องญาติธรรมเพิ่นก็ให้มา
ตัวฮักที่
เออ
ก็ไปซื้อมา
เอา
สานไปครับเฮ็ดไป
ที่ตัวไป
ได้ตำใดก็ตำนั้นพี่น้อง
มันสารตัวยางมันเป็นเด้อ
เอาตัวนี้ใส่กันเฮ็ดใส่กัน
หลายหลากหลายสีครับ เพิ่นเฮ็ด
ก้มดึงขึ้นเลยเอ้า ก้มดึงขึ้นเลยก้มแห้ง
เออเอา ให้กำลังใจให้กำลังใจ
เดี๋ยวมัน ดึงแล้วมันล็อกไว้ก่อน
อืม
เออ
อืม
ล็อกล็อกไว้ก่อนสิเด้อแกนมันสิเด้อ
ดึงไปเรื่อย
แกนมันล็อก
แล้วก็ลอกบ่ ลอกตาไปเรื่อย
มันต้องอยู่
ตัวตัวแค่ แค่ถึงถึงตัวกันดึงดึงแบบว่าดึงให้มัน เพ่งพอกันนะให้มันเลื่อนไปคือมันทางงานทั้งที่ให้มันไหลไปหาตัว
ดึงตัวเก่า ดึงตัวเก่าใช่
ตัวนี้ตัวพักไว้มัน
ตัวใด
ตัวก้มไปเรื่อย เอา เอามือสอบกันสิ
นี่คือ ความสามัคคีคือพลังครับ เดี๋ยวก็ได้ขึ้นมาเป็นผลงานครับนี่คือผลงานของญาติธรรม ชุมชนหนึ่งครับชุมชนบ้านสังแปนเท่านี้ล่ะ
เพราะว่าดินให้มันเป็น
ชุมชนใหญ่ๆครับ
มันกับมันยาว
ชุมชนสังแปนดอนเขียงสางดู สามชุมชนใหญ่ๆพี่น้อง ตำบลแวง
เดี๋ยวเขามา
หรือว่า ตำบลดอนเขียง เทศบาลดอนเขียง
เก็บมือตอนนี้แหละ
บ้านเฮามีเทศบาลครับเทศบาลดอนเขียง
บ่อันบ่บ่ดัน สารแต่บ้านอันที่แรกๆต้องมันยาวมันจักหน่อย
นี่บ้านเป็นก็ต้องเฮ็ดง่ายๆล่ะ
ผู้ให้เป็นก็ต้องยาวผู้เป็นแล้วมันจะบ่บ่ยาก
มันจะที่อันดินมันมันเดือดมัน
นี่คือผลงานที่ผลิตออกมาครับผม ญาติธรรมกับเบื้องน้ำกันครับ มื้อนี้มีโอกาสลงมา เออได้มาเล่นน้ำเพิ่นครับ เพิ่นก็ขมับเขม้นพากันเฮ็ดโอ้เขาตั้งใจดีครับตั้งใจเฮ็ด <laughs> ตั้งใจเฮ็ด บางคนก็บ่ทันละเก่ง
ก็พา
กำลัง
จงไว้สองอันสามอันก็พักอันนี้
เฮียนใหม่ครับเฮียนใหม่ เฮียนใหม่ก็มี ผู้เพิ่นเป็นมันก็บอกกันสอนกันไปเฮ็ดไปเดี๋ยวก็เก่ง ก็ได้ซอยกันครับมื้อใดว่างก็ลงมาร่วมกันแบบนี้แหละครับทุกวัน บ่ายหนึ่งบ่ายสองเพิ่นก็ลงมา
อาบน้ำ อาบทวนทวนทวนแล้วก็กินโลด
อย่าบอกอย่าบอกหมู่แม่ได้บ่ได้ก็ได้
อาบตั้งอาบตั้งมื้อเช้านี่ ได้บ่ได้ก็อาบได้
นี่ก็แม่นครับนี่ นี่ก็
ใช่
ไอ้เคียงจักสานเพิ่นครับ นี่ก็สีหนึ่งครับสีหนึ่ง หลากหลายสีครับ เป็นน้อยเป็นใหญ่มี
หลายก็เจ็บอะไรให้มาเด้อพี่น้องมาแย่ให้แน่
เนี่ยไปให้มาฟังบ่บ่เห็นหุง
บ่เห็นหุง มาแย่ให้แน่เด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้
บ่สารซอยกระช่างบ่ขอให้มาแย่ฝากให้กับพ่อ
นะจังน้อยก็มี มาซอย
กันเกิดไปจับไป
ว่าเจ้า
ออกไป เป็นที่เรา
เก็บไปนั่นแหละซอยกัน
จัดนั่น หนึ่งสองสามสี่
คันบอล นี่คันบนนี้ อืม
อืมอืม
ไล่มันเห็ด
เอาทั้งโบขึ้น เอาทั้งโบขึ้นเอาทั้งโบขึ้นตลอด อันนั้นทั้งนี้บ่ถือกับปิ้นทั้งนี้มาจังซี่
หัวใจ
ต้องเลือกใส่
หัวใจความหัวใจหงายหมด
หลายหัวมันบ่หลายล่ะมันเป็นน้ำคนสารบ่หงาย
โอ้คำมัน
มันก็ขึ้นคือเก่านั่นล่ะ
ไล่
เป็นคนสารบ่ขึ้นซื่อๆมันก็ระบอก
ใจ ลงก็ลงน้ำกันขึ้นก็ขึ้นน้ำกันบ่
เออขึ้นก็ต้องขึ้นนำกัน
เออ โอ้
เอาจะเสียงกัน
บ่ขึ้น มันเส้นใหญ่มันเส้นใหญ่เด้สีมันใหญ่
อืมบ่เป็นหยังบ่ ดีดีดี แต่บวกลมบวกหงายก็ยังมีเนาะเพิ่นเฮ็ดงานเออบวกความมือหงายอันนี้ของเฮาก็หัวใจหงายหัวใจความคือกัน
เออบวกความบวกหงายก็มี
เออแม่นบ่ล่ะเพิ่นเฮ็ดอัน
อันนี้เอาไป ที่เส้นก็ได้
โอ้
ที่เส้นหาเส้น ปากมันจะ โตขึ้นมาเฮ็ดเป็นบ่
มีเบิ่งปากนี่ เอามาผีคือเก่าจะไปเฮ็ดผู้เดียวมัน
เออ
เออมาผีคือเก่าได้เวลาก็ลงมาเออมาร่วมกัน
ได้เวลาก็ขึ้นมาค่ะมันเที่ยงก็เอา
เออเฮ็ดสิบนาทียี่สิบนาทีมันก็สิเป็นหยังเออ
แล้วจังหันมันร้อนแล้วก็เพลแล้วก็จังขึ้นมา
มันต้องเป็นซุ่ม ที่ยาห่างใหม่
เออโอ้ย
ซุ่มซุ่ม
กินไปกินเรื่อยๆบัดนี้
เออ ไผผิดไผถูกได้ถามบอกกันเนาะ
อืม
แม่นบ่ยาย
อืม
เออมันก็ จวกบวกเฮ็ดงานอืม
ถ้าเฮ็ดเป็นแล้วก็โอ้ยแฮ่งดีแล้วเว้ยมันสิบ่ได้บอกยาก
อืม สีลายนี่ยังมีอย่างอยู่เด้อย่างมันของข้างในเฮ็ดเป็นบ่ล่ะ มันมีอย่างของไว้เด้ลายนี่
บ่ บ่แม่นบ่เห็น
นั่นน่ะ
หอดอย่าง
เนี่ย
ของข่อยนี่ละข่อยเห็นอยู่ข่อยก็
เออบ่โอ้ยว่ามันไล่เฮ็ดไล่ไปไล่ไล่อย่างว่า
บ่ ไปนี่
นี่เด้มันหอยซ้ำซ้อนนี่ยาย
หายากมันโคตรมันโค้งสิ โค้งโค้งสองสอดเลย
ที่เราหอยสวยดาว หอยตัวเฮ็ดไงเนาะ
งามบ่ครับ พี่น้อง เฮ็ดเพื่อนครับ นี่คือกระตา
อืม
เออ รางวัลสอยดาวครับ
ถือไปตลาด
ไปคลิป กิจกรรมสอยดาวก็ม่วนซื่นลูกหลาน
เป็นเนื้อหมู
อืม ได้ไปได้เบิดครับ เฮ็ดเห็ดเพาะก็ได้เห็ดเพาะบ่เต็มนี่ดอกไปแต่ละมื้อ
อากาศมือ
โอ้ย
บ่เต็มตานี่ครับ
เป็นก็ได้กินหลายกับอย่างหลาย
เออ เต็มตาก็ได้สามกิโลพุ่นเด้อ
โอ้ยไม่ว่าละ
ใหญ่เติบครับใหญ่ๆอยู่
น้องพี่มันกับเอาเห็ดเพาะไม่แกง โคกัน ทำเพิ่มคน
อืม
หามือแรกก็งมผู้เดียว มือสารก็ทั้งโบขึ้น บ่งมก็ละมาสามทุ่มแล้ว เออบ่งมก็นอน
ครับอย่าลืมฝากช่องนี้เด้อพี่น้องเพื่อนๆเห็นแสนโคตรครับ ฝากติดตามนะครับผม ไปตามสายบุญอย่างเดียว
ใส่บุญเป็นไง
นี่ยังบุญ
ที่หมูปากบ่ตีน
มันมีหยังหลายดอกครับก็ได้ เป็นการเป็นไป ทำงานกิจกรรม ส่วนร่วมประมาณนี้ครับงานส่วนร่วม ต่อกันว่าแบบ ดึงขึ้นมาบัดนี้ โอ้
หมอ
เป็นงาน
เป็นก็เอาไว้บ่ต้องพับ
มันอะไร โอ้มีวันก็เป็นงานนี่แม้มันจึงเป็นชุมชนต่างกัน สุดยอดเลยครับ เป็นสูงอายุครับ
อืมต่างประเทศ
เนี่ยเนี่ย ค่ะ บอกเลยครับ
ดอกต้องต้อง ดาผู้สาวเนาะธรรมดา มีแต่ผู้สาวเด้อชุมชนนี่ครับ
อย่าลืมว่าเอาโบมัน
ทำงาน
เขาเก็บลูกเก็บผัวไปในหาดเอายังบ่ใหญ่อี
เจ้าบ่ยังบ่ ไปเลย
ไปตัวเจ้าสิไปทางหน้าอยู่เจ้าไปโลด
ไม่ ว้ายมันก็สองโมงกว่าๆนี่
เจ้าสิไปทางหน้าอยู่เจ้าไปโลด
ไปไปผู้ใดสิไปทางหน้า
ไป อ่าครับ ขอขอบคุณพี่น้อง
อีลาดมันคุ้มข่อยไปอยู่ข่อยบ่ไป
เพื่อนๆทุกคนครับ ที่ได้เวลา ไปเตรียมตัวครับที่เมื่อเตรียมตัวสิไปสวดมนต์
คำหลายตัวหอดเหลือคุณเด้อ ถ้าคุณบ่แม่นของเขาใกล้
วัดพระธาตุครับ สกลนคร <laughs> ครับครับครับประมาณไปครับไปเตรียมตัวบัดนี้ขอเลิกลากัน มื้อหน้าว่ากันไหมครับผม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับผม
ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ
ขอบคุณ ฝากช่องในเด้อครับเด้อพี่น้อง ฝากช่อง น้ำแน่
มีผู้เบิ่งอยู่บ่ล่ะคือเว้าอยู่ผู้เดียว
ครับครับมีผมนี่แหละที่เบิ้ง <laughs> อ่ามีมีอยู่ครับมีเป็น ประมาณนี้ครับ ที่ได้ไปเตรียมตัวไปสวดมนต์ วัดพระธาตุเชิงชุม สกลนครรวม ญาติธรรม หลายๆตำบลหลายๆอำเภอครับไป รวมกันครับมื้อนี้ เป็นวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำครับ ขอขอบคุณ ทุกท่าน เพื่อนๆพ่อแม่ทุกคนครับผมที่เขามาเป็นกำลังใจ ก็ขอให้มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกคนครับทุกครอบครัว
อีใหญ่อยู่ไส
ขอสวัสดีครับ
โอ้ได้หน่วยหนึงนี่วุฒิกรสิไปเฮ็ดตัดเอาครบแล้วบ่
พี่น้อง เออบุษกรอ่ะ
ตัดเอาครบแล้วบ่
สู้สู้อีลาสู้